Hundreds on hundreds, money on money, keeping it coming, I'm keeping it coming. I just put some ice on my baby. Don't care about no price for my baby. We gon' fuck all night, you drive me crazy. We gon' fuck all night, you drive me crazy. Oh, you chocolate just how I like it. Promise I won't bite it. I see you get excited when I put this tip inside it. I like the way you ride it.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าโตโยต้าทุกท่านนะคะ พบกับเซลฟ้าอีกแล้วนะคะ เซลฟ้า TOYOTA KORAT 1988 ค่ะ วันนี้ฟ้าก็มาพร้อมกับรถที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็น Toyota Revo Cab Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อกันนะคะ ตัวที่เห็นอยู่นี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งแปลงหน้า GR Sport แต่งซิ่งกันค่ะ เอาใจวัยรุ่นสร้างตัวกันนะคะ ในส่วนของราคาตัวรถนั้นจะอยู่ที่ 629,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นสีขาวราคาจะถูกลงกว่าสีปกติ 7,000 บาท จะอยู่ที่ราคา 622,000 บาทค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้า GR Sport พร้อมกับสัญลักษณ์ GR Sport เลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นแบบ LED เราสามารถเปลี่ยนให้ได้เช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ ตัวเบ้าไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำเงานะคะลูกค้า เรามาดูในส่วนของล้อแม็กกันนะคะ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นขนาด 18 นิ้ว เป็นลายล้อแม็กเวลพร้อมยางเลยค่ะ กระจกมองข้างจากเดิมเป็นสีดำด้าน เราก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นสีดำเงาได้นะคะ ในส่วนของมือจับนั้นเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ GR Sport สีดำเงาเลยค่ะ ด้านข้างติดสติกเกอร์คำว่า GR Sport Racing ด้วยนะคะ มุมไฟท้ายมาพร้อมกับสติกเกอร์ Gazoo Racing เลยค่ะ แม็กเวลตัวนี้จะเป็นแบบ 5 ก้าน 5 รูนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นแบบ LED เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Revo Cab Z Edition แต่ง GR Sport คันนี้ ถ้าหากลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ฟ้าในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ